สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะมาสอนปั้นเป็น มัชเมลโล่ เอ้ย lollipop mickeymouse นะคะ อุปกรณ์จะมี เว้ยโทษค่ะ จะมีดิน Claywork นะคะ ก็สีตามชอบเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การปั้นต่างๆนะคะ เราไปลงมือทำ lollipop mickeymouse กันเลยค่ะ พลอยก็จะเอาดินมาทำให้เป็นเส้นยาวๆนะคะ ทำให้ได้อย่างนี้นะคะ ทำไว้ทุกสีที่เราต้องการเลย แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะนี้พลอยก็ทำไว้ครบทุกสีแล้วนะคะ เดี๋ยว พลอยจะเอาเขามาติดกัน เว้ย ช่างมันเถอะ ติดกันอย่างนี้นะคะ จน ตรงนี้ อาจจะตัดส่วนที่แบบเกินๆออกมา ออกไป อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ยืดยืดหน่อย ยืดเสร็จแล้วเราก็บิดเลยนะคะ บิดอย่างนี้จนครบทั้งชิ้นเลยค่ะ ถ้าแล้วนะคะ ก็พลอยก็จะม้วนเป็นตัวของมิกกี้เมาส์ก่อนใช่ไหม ก็ม้วนอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ม้วนได้ประมาณนี้พลอยก็จะตัดออกก่อน พลอยก็ทำให้ตรงนี้ยาวๆเลย แล้วก็ม้วนอย่างนี้อีกค่ะ เป็นกลมๆเล็กๆกว่านี้ สองอันนะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะติดลงไปเลย แค่นี้ก็เสร็จวิธีการทำ lollipop แล้วนะคะ สำหรับวันนี้พลอยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ